สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูพามาที่นี่เลย MTR ของสถานีเกาลูนนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่อยากตรวจโควิด-19 นะคะ ท่านสามารถมารับขวดตัวอย่างน้ำลายตามสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ มาดูกันว่าเราจะรับขวดตัวอย่างน้ำลายยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาตามมา จะเห็น พอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะเห็นมีลูกศรชี้ นะ วิธีการง่ายนิดเดียวนะคะ เห็นไหม เขาจะบอกอย่างนี้ว่า Distribution point for COVID-19 test specimen collection packs location exit B ก็คือว่ามารับตัวอย่างขวดน้ำลายนะคะ ของการทดสอบโควิด-19 แบบ ใช้น้ำลายจากคอส่วนลึกนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่ exit B ก็คือทางออก B นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องซึ่งเราสามารถใช้ปัตตทงนะคะ หรือว่าดูนะตรงนี้นะมันจะมีหมายเลขเห็นไหม45 47 49เลือกขวดนะไม่ใช่หมายเลขลกขับโชยนะ อ่ะ ตึ๊กเสร็จแล้วกดก่อนกดก่อนกดหมายเลขสมมติว่าเอาหมายเลข49กดแล้วก็ตุ๊ด ก็จะออกมา1ชุด นี่1ครั้งนะคะต่อ1ปัตตทงนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ